สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel ในคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตรปักหลัก10ล่างแบบ2ตัวที่2สูตร ซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะนำมา คำนวณเทียบชนสรุปไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ตามอยู่นะครับ ในส่วนนี้คือเป็นสถิติงวดล่าสุดที่ผ่านมาครับ สูตรที่1ได้4กับ5ครับสูตรที่2ได้5 6 2สูตร เทียบชนกัน ชนเด่น5ครับออก58สถิติเดินดี6งวดติดนะครับ ในงวดแรกครับ2แนวทางเด่น10ล่างแบบ2ตัวนำมาเทียบชนกัน ชนที่9ครับ ผลออก91เข้าจาก10ล่างครับ ต่อไปครับงวดที่2ครับ2แนวทางในงวดที่2ชนเลข2ครับ ออก26ต่อมาครับสถิติงวดที่3 2แนวทางนี้ในงวดที่3ชนเลข5ครับ ออก50เข้าทำหลัก10งวดต่อมางวดที่4ครับ2แนวทางนี้ในงวดที่4ชนเลข6ครับ ออก63เข้าหลัก10ล่างครับ ต่อไปครับสถิติงวดที่5ครับ2แนวทางนี้ ชนเลข2กับเลข3ออก31เข้าตัวที่2มาที่10แรงครับ สถิติงวดที่6แนวทางสูตรที่ได้4กับ5ครับสูตรที่2ได้5 6 2ในทางนี้ชนเด่น5ครับ ได้ตัวเดียวครับงวดที่ผ่านมาออก58สถิติเดินดี6งวดติดนะครับในคลิปนี้ ผมจะมา คำนวณ นะเทียบชน แล้วก็สรุปไว้ชมกันนะสำหรับเลขเด่น10ล่างงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2568ผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดแรกนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 68 นะครับ ซึ่งจะใช้ผลของรางวัลที่ 1 เป็นตัวตั้งคำนวณเพื่อหาเลขเด่น10ล่างนะครับ แนวทางสูตรที่1โดยใช้วิธีคิดดังนี้ครับ หลักหมื่นบวกกับหลัก10บน10ล่างบวกกัน4ครั้งนะครับ บวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน3ครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1ครับบวกกับหลักร้อยหลัก10ครั้งที่2บวกกัน2ครั้งนะครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่คือ9ครับ ท่านผู้ชมมาลองบวกดูครับ0บวก9เป็น9 9บวก6ได้เท่า15 18 20 29 38ครับบวกเป็น1ได้เท่า9นี่คือแนวทางสูตรที่1ในงวดแรกได้8กับ9ครับแนวทางสูตรที่2สูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักหน่วยล่างครับบวกกับหลัก 10ครั้งที่2บวกกัน3ครั้งนะครับแล้วก็บวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลักหน่วยครั้งที่3บวกกัน2ครั้งบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4บวกด้วย6คงที่ครั้งนะครับ อันนี้นำชมมาลองบวกเทียบดูครับ0บวก6ได้เท่ากับ6 6บวก3เป็น9 9บวก7เป็น16บวกไป24 27 33 39ครับฉันได้9กับ0เนาะนี่คือแนวทางสูตรที่2สี่ถึงวันแรกครับ2แนวทางนี้ชน9ครับ นี่คือเลขเด่นที่ได้ครับออก9 1ชนเด่น9มาที่10ล่างนะครับต่อไปครับสถิติงวดที่2โดยจะเริ่มคิดจากสูตรที่1ก่อนนะครับหลักหมื่นบวกกับหลัก10บนครับ10ล่างบวกกัน4ครั้งครับ บวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน3ครั้งครับ บวกกับหลักหน่วยครั้งที่1ครับบวกกับหลักร้อยหลัก10ครั้งที่2บวกกัน2ครั้งนะครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3บวกด้วย9คงที่ครับ ท่านผู้ชมครับมาลองบวกดูครับนำ4บวก4ได้เท่า8บวก6เป็น14บวก8 22 23 25บวก8 33บวก9 42บวกเพิ่มเป็น1ได้เท่า3นี่คือแนวทางสูตรที่1นะครับได้2กับ3ครับ เราจะมาเทียบกับสูตรที่2นะครับ สูตรที่2สูตรนี้หลักหมื่นบวกกับหลักหน่วยล่างครับบวกกับหลัก10ครั้งที่2บวกกัน3ครั้งนะครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่2นำบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3บวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4บวกด้วย6คงที่ครั้ง งวดที่2สูตรนี้บวกกันได้1กับ2นะครับ ท่านผู้ชมลองบวกตามดูนะครับ4บวกได้5บวก8 13บวก9 22 28 34 35บวก6 41บวกเป็น1ได้เท่า2ชน2ผลออก2 6ครับ ต่อไปครับสถิติงวดที่3สูตรที่1วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลัก10บนครับบวกกับ10ล่างบวกกัน4ครั้งครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน3ครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลักร้อยหลัก10ครั้งที่2บวกกัน2ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3บวกด้วย9คงที่ครั้งครับ แนวทางสูตรที่1ในงวดที่3สูตรนี้ครับบวกกันได้4กับ5สูตร2สูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักหน่วยล่างบวกกับหลัก10ครั้งที่1ขอไปหลักหน่วย บวกกับหลัก10ครั้งที่2บวกกัน3ครั้งนะครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่2นำบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3บวกกัน2ครั้งบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4บวกด้วย6คงที่ครั้งในงวดที่3 บวกกันได้5กับ6นะครับ งวดนี้ ชนเลข5ครับ สองทางนี้ชนดิน5ผลออก50ครับ ต่อไปครับสถิติงวดที่4สูตรที่1วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลัก10บน10ล่างบวกกัน4ครั้งครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน3ครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลักร้อยหลัก10ครั้งที่2บวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3บวกด้วย9คงที่ครับ งวดที่4แนวทางสูตรที่1บวกกันได้5กับ6ครับ สูตร2สูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับบวกกับหลัก10ครั้งที่2บวกกัน3ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่2บวกกับหลักหน่วยครั้งที่3คูณ2ครับบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4บวกด้วย6คงที่ครั้ง ในงวดที่4สูตรที่2สูตรนี้ครับบวกกันได้6กับ7ซึ่งในงวดที่4สถิติ ชนได้เลข6นะครับ ออก63ครับ ต่อไปครับสถิติงวดที่5นะครับ งวดที่5ออก31เรามาลองเทียบโชว์ดูครับ2แนวทางนี้นะครับ เป็นสูตร10ล่างแบบ2ตัวนะครับ ซึ่งเราจะใช้ข้อมูลจากในงวดที่ออก63เป็นตัวตั้งคำนวณนะครับ สูตรที่1วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลัก10บน10ล่างบวกกัน4ครั้งครับ บวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน3ครั้งนะครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลักร้อยหลัก10ครั้งที่2บวกกัน2ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3บวกด้วย9คงที่ สถิติในงวดที่5สูตรที่1บวกกันได้2กับ3ต่อมาสูตรที่2ครับวิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักหน่วยล่างครับบวกกับหลัก10ครั้งที่2บวกกัน3ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่2บวกกับหลักหน่วย ครั้งที่3บวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4บวกด้วย6คงที่ ก็ได้2กับ3ท่านผู้ชมลองบวกตามดูนะ ในงวดที่5 2แนวทาง ชนที่2กับ3ได้เลข1 2ตัวครับ ออก3 1นะครับ เข้าเป็นตัวที่2มาที่หลัก10แรก ต่อไปสถิติงวดล่าสุดที่ผ่านมาเรามาลองเทียบชนดูครับ วิธีคิดสูตรที่1สูตรนี้หลักหมื่นบวกกับหลัก10บน10ล่างบวกกัน3ครั้งครับ บวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน3ครั้ง บวกกับหลักหน่วยครั้งที่1ครับบวกกับหลักร้อยหลัก10ครั้งที่2บวกกัน2ครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3บวกด้วย9คงที่ สถิติงวดที่6แนวทางสูตรที่1บวกกันได้4กับ5ครับ แนวทางสูตรที่2วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับบวกกับหลัก10ครั้งที่2บวกกัน3ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่2นำบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3คูณ2บวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4แล้วก็บวกด้วย6คงที่ งวดที่6สู่2ได้5กับ6 2แนวทางเทียบชนกันได้เลข5ครับ ผลออก58สถิติเดินดี6งวดติดนะครับในคลิปนี้เป็นสถิติงวดที่7ซึ่งผม จะคำนวณ เทียบชนให้ดูกัน2แนวทางนี้นะครับ เป็นสูตร10ล่างนะครับ แบบ2ตัว สูตร1วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลัก10บนครับ10ล่างบวกกัน4ครั้ง บวกกับหลักร้อยครั้งที่1บวกกัน3ครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่1บวกกับหลักร้อยหลัก10ครั้งที่2บวกกัน2ครั้งนะครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3นำบวกด้วย9คงที่7บวก4เป็น11บวก1เป็น12 17 19 27บวก9คงที่ได้36บวกด้วย1ได้เท่า7สูตรที่1ในงวดนี้ได้6กับ7นะครับ เราก็จะมาเทียบกับแนวทางสูตรที่2นะครับ วิธีคิด หลักหมื่น บวกกับหลักหน่วยล่างบวกกับหลัก10ครั้งที่2คูณ3บวกกับหลักหน่วยครั้งที่2ครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่3คูณ2บวกกับหลัก10หลักหน่วยครั้งที่4บวกด้วย6คงที่อีกครั้ง นำ7บวก8ได้15บวก3เป็น18 20 26 29 35บวกด้วย1ได้เท่า6ในวันนี้2แนวทางนี้เด่น10ล่างครับเทียบชนกันได้เลข6นะครับ ก็ยังชนอยู่ตัวเดียวนะครับ ในส่วนนี้เองจะเป็นที่มาที่ไปของ2แนวทางนี้ ในคลิปนี้นะครับเด่น10ล่างนะครับ วันนี้2สูตรนะครับยังชนกันอยู่นะครับ สูตร1ได้6กับ7สูตร2ได้5กับ6ท่านผู้ชมลองเชื่อมนะครับ มีงวดเดียวครับงวดที่ออก3 1ได้เลขเด่น2ตัวนะครับชน2กับ3สำหรับงวดนี้ครับ สรุป เลขเด่น10ล่าง เด่นตัวเดียวครับ นั่นคือเลข6ชน2สูตรนะครับ เรามาลุ้นครับ ส่วนตัวรอง คือเลข7นะครับ ส่วนหลักหน่วยล่างนะสูตรเทียบชนผมลงมาให้แล้วนะครับ ก็ลองนำไปจับคู่เด่นดูนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางสูตรเทียบชนนะ10ล่างครับ จาก2สูตรนะครับ ชนเด่นตัวเดียวได้เลข6นะครับ แนวทางคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ